学生好 สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้นะคะ พบกับเราชื่อเอในรายวิชาภาษาจีนนะคะ เด็กๆเป็นยังไงกันบ้างคะ สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องเวลาไปนะคะ วันนี้นะคะ เหล่าชื่อก็จะพาเด็กๆไปเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับเรื่อง วันนี้เราเรียนวิชาอะไรกันแล้วบ้างนะคะ今天上了什么课ไปดูคำศัพท์กันเลยค่ะ生词คำศัพท์上课เข้าเรียน ให้เด็กๆดูตัวหนังสือสีแดงก่อนนะคะ คำแรกนะคะ ออกเสียงว่าช่าง课แปลว่าเข้าเรียน เด็กๆออกเสียงตามด้วยนะคะช่าง课เข้าเรียน ตรงข้ามกับคำว่าเข้าเรียนก็จะเป็นเลิกเรียน เลิกเรียนภาษาจีนออกเสียงว่า下课下课แปลว่าเลิกเรียน ถ้าสมมุติว่าถึงเวลาเข้าเรียนแล้วเหล่าชื่อก็จะสั่งว่า上课หัวหน้าก็จะสั่งนักเรียนว่าฉีลี่ แล้วทุกคนก็จะสวัสดีเป็นภาษาจีน ถ้าหมดเวลาแล้วเหล่าชื่อก็จะสั่งว่าเชี่ยเคอแปลว่าเลิกเรียน หัวหน้าก็จะสั่งทำความเคารพ นักเรียนก็จะพูดขอบคุณเป็นภาษาจีนคำต่อมา什么什么แปลว่าอะไร什么แปลว่าอะไร ตัวอย่าง什么课什么课คำว่า课เฉยๆแปลว่าวิชา什么课แปลว่าวิชาอะไร泰语泰语ภาษาไทย แต่ถ้าเมื่อไหร่ตามหลังด้วยคำว่า课จะแปลว่าวิชาภาษาไทย เพราะเมื่อกี้เราชื่อบอกแล้วว่าคำว่า课เฉยๆแปลว่าวิชา ดังตัวอย่าง泰语课แปลว่าวิชาภาษาไทย ถ้าเกิดว่าไทอยู่เฉยๆจะแปลว่าภาษาไทยนะคะ英语ภาษาอังกฤษ英语ภาษาอังกฤษ英语课วิชาภาษาอังกฤษ英语课วิชาภาษาอังกฤษ汉语ภาษาจีน汉语ภาษาจีน汉语课วิชาภาษาจีน汉语课วิชาภาษาจีน数学คณิตศาสตร์数学คณิตศาสตร์数学课วิชาคณิตศาสตร์数学课วิชาคณิตศาสตร์科学วิทยาศาสตร์科学วิทยาศาสตร์科学课วิชาวิทยาศาสตร์科学课วิชาวิทยาศาสตร์ ต่อมานะคะเด็กๆมาดู คำว่า上了จุดจุดจุด课นะคะ เมื่อกี้นะคะในบทเรียนของเรามันพูดว่า今天上了什么课นะคะคำว่า上课รวมกันแปลว่าเข้าเรียนนะคะ เวลาเราจะมาแต่งประโยคนะคะ เขาจะพูดสั้นๆก็คือช่างช่างหน้าที่นี้ก็แปลว่าเข้าเรียนนะคะ课ตรงนี้แปลว่าวิชาช่างเลคำว่าเลเฉยๆจะแปลว่าแล้วนะคะ แปลว่าเหตุการณ์นี้เราทำแล้วเสร็จสิ้นแล้วนะคะ เมื่อไหร่ที่เราเติมคำว่าเลนั่นหมายถึงว่าเหตุการณ์นั้นเรากระทำขึ้นแล้วนะคะช่างเลจุดๆๆตรงจุดๆๆให้เราเติมวิชาลงไปนะคะ สมมุติว่าเราจะบอกว่าเรียนวิชาอะไรเสร็จไปแล้ว ก็เติมวิชานั้นลงไป สมมุติเราเรียนวิชาภาษาจีนเสร็จแล้ว เราก็上了汉语课นะคะ ไม่ต้องเติมคำว่า课อีกรอบนึง เพราะว่าณตรงนี้เขามีคำว่า课มาให้แล้วนะคะ เราเติมแค่ชื่อวิชาลงไปนะคะ มันก็จะแปลว่าเรียนวิชานั้นแล้วนะคะ ดังตัวอย่าง上了汉语课เรียนวิชาภาษาจีนแล้วนะคะหมายความว่าเราเติมแค่วิชาลงไปนะคะ ชื่อวิชาลงไป ไม่ต้องเพิ่มคำว่าเคอลงไปอีกนะคะ ง่ายๆเลย ภาษาจีนก็เติมภาษาจีน ภาษาไทยก็ภาษาไทยไปเลยนะคะ上了汉语课แปลว่าเรียนวิชาภาษาจีนแล้ว ถ้าจะบอกว่าเรียนวิชาภาษาไทยเสร็จแล้ว ตรงนี้เราก็เติมแค่คำว่าภาษาไทยลงไปนะคะ ก็จะเป็น上了泰语课เรียนวิชาภาษาไทยแล้ว ถ้าเราจะบอกว่าเรียนวิชาคณิตศาสตร์แล้ว ตรงนี้ก็เติมแค่คณิตศาสตร์ภาษาจีนนะคะ上了数学课แค่นี้นะคะ เด็กๆพอเข้าใจไหมคะ ง่ายๆมากเลย แล้วเด็กๆล่ะคะ วันนี้เรียนวิชาอะไรกันแล้วบ้าง ให้ลองบอกเราชื่อมาสัก3วิชานะคะ ว่าวันนี้จากที่เราเรียนคำศัพท์กันไปแล้ว เด็กๆเรียนวิชาอะไรกันแล้วบ้างนะคะ ให้เลือกมาแค่3อย่างนะคะ ตัวอย่าง 1我上了汉语课จากนั้นเราก็เขียนคำอ่านนะคะ我上了汉语课ฉันเรียนวิชาภาษาจีน 1 ข้อมีทั้งหมด 3 บรรทัด และอย่าลืมเขียนพินอินด้วยนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดคนละ 3 ข้อ ทำเหมือนตัวอย่างนะคะ บอกว่าวันนี้เรียนวิชาอะไรแล้วบ้าง ให้เลือกวิชาจากคำศัพท์ที่คุณครูสอนนะคะ ที่ผ่านไปเมื่อกี้นะคะ เลือกมา 3 วิชาอะไรก็ได้ อย่าลืมเขียนวันที่ทุกครั้งก่อนทำงานนะคะ เขียนวันที่เสร็จแล้ว แล้วนักเรียนก็เขียนเลยนะคะ 1 เราเรียนวิชาอะไร เลือกมา 3 วิชานะคะ ก็2 เรียนวิชาอะไร 3 เรียนวิชาอะไร เขียนภาษาจีน พินอิน คำอ่าน แล้วก็คำแปลนะคะ อีกรอบนึง เขียนภาษาจีน พินอิน คำอ่าน และก็คำแปลนะคะ นักเรียนสังเกตนะคะว่าเราชื่อเขียนเป็นตัวอย่างให้ดูแล้ว ภาษาจีน เขียนช่องละ1ตัว พินอิน เขียนใส่ช่องพินอินนะคะ ส่วนคำอ่านก็เขียนเหมือนเหล่าชื่อเลยนะคะ คำแปลนักเรียนสามารถเขียนทับช่องไปได้เลยนะคะ นักเรียนสามารถนะคะ นักเรียนสามารถกลับไปเรียนย้อนหลังและทบทวนความรู้เดิมได้ที่ช่อง YouTube นะคะ นักเรียนพิมพ์ชื่อของเราชื่อเข้าไปนะคะ ประกายแก้วผิวนอกนะคะ เพื่อไม่พลาดในการเรียนฝากนักเรียนกดติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ 再见。